มีคนบอกว่ากิน Select Tuna กับหมึกกรุบอะอร่อยมากนะคะ วันนี้จะมาลองกินดูนะคะว่าจริงหรือเปล่าโอ้ยหอมมาก นี่นะคะจะทำให้พี่การกินนะคะโอ้ยน่าแกมั่นใจในฝีมือเรามากเลยอะ
หิวแล้ว
รสก๋วยเตี๋ยวเรือเรารู้สึกว่าเหมือนได้กินก๋วยเตี๋ยวจริงๆเลยนะหายากมากตอนนี้ซื้อที่อีคอมเมิร์ซของซันซุนะคะหาง่ายมากแต่ถ้าช่องทางอื่นตอนนี้หายากนิดนึงนะคะเฮ้ยดูเข้ากันมากเลยนะแกหิวใช่ไหม
หิว ดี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 กินแล้วมันมีกรึบกรึบ
เข้ากันปะ ซองแดงนะคะทุกคนจะเข้าใจว่าเรามีแต่รุ่นเล็กนะคะเรามีรุ่นใหญ่ด้วยมี24ชิ้นในนี้นะคะทูน่ากับหม่าล่านี่ อร่อยมาก
ทำไปเจ็บไหม
เข้ากันไหม
อืมดีแต่เผ็ด
แปลว่าเป็นอาหารเช้าที่ดีลองจับคู่ Select Tuna นะคะกับน้ำจิ้มงา หมึกกรุบน้ำจิ้มงารู้สึกเหมือนแบบได้กินน้ำจิ้มงาจริงๆอ่ะลองกินใส่แครกเกอร์ดูนะคะ
เข้าเรียกว่าตีบวก
อะไรฮะ ก็ได้อีกบรรยากาศนึงนะมันกลิ่นน้ำมันงาแล้วก็มันกลิ่นทูน่า
เราชอบจับคู่กับสีแดงเพราะเราเป็นคนชอบกินแซ่บๆแต่ว่าถ้าเอากินกับน้ำจิ้มงากับก๋วยเตี๋ยวเรือมันจะเพิ่มความซับซ้อนของรสชาติแต่เราอ่ะเป็นคนชอบกินทูน่าเราต้องการรสชาติทูน่าแบบเต็มๆแต่อยากได้แบบเติมความแซ่บเป็นคนชอบกินยำทูน่าด้วย
เราเห็นด้วยว่าเข้ากับหม่าล่ามากสุดคือกินกับแครกเกอร์อะชอบมากกว่าขนมปังเป็นการกินหมึกกรุบอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะทุกคนใครอยากลองนะคะไปลองได้เดี๋ยวแปะตะกร้าไว้ตรงนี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 ้นะคะ